ผมคิดว่างานงานที่ทำให้เราย้อนหลังนะครับ Retro ไปปี แปดสิบ เนี่ย มันเป็นงานซึ่งตอนนั้นดิสโก้กำลังดังนะครับ พวก High Energy พวกที่แบบตึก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 เนี่ยกำลังดังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราย้อนยุคไปคิดถึงสมัย Palace และเป็นที่ฮิตฮือฮามาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่อยู่ในยุคนั้นเนี่ยพอพูดถึง Palace เนี่ยทุกคนก็ก็คลิกทันที ผมคิดว่าปี แปดสิบ นะครับ เอาเพลงอย่างเช่น Belinda Carlisle JohnnyHatesJazz พวกนี้มาเนี่ยจะทำให้ พวกเราเนี่ยนะครับที่อายุประมาณ สามสิบ กว่า สี่สิบ กว่าเนี่ยก็จะย้อนยุคกลับไปสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ไปฟัง Rick Ashley อีกที
Big eighties Rewind Festival.
คอนเสิร์ตระดับโลกของศิลปินระดับบิ๊กสั่นสะเทือนประเทศไทยแน่นอน
You can get yourself clean. You can have a good meal. You can do whatever you feel. Young man, are you listening to me?